เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมในโครงการทบทวนแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจัดโดยกองนโยบายและแผนสำนักงานอธิการบดีสำหรับการประชุมในครั้งนี้มีผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเข้าร่วมการประชุมกว่า สามสิบ คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการประชุม ผู้เข้าร่วมการประชุมจะได้ร่วมกันทบทวน และร่วมกันกำหนดทิศทางในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เป็นระบบและมีประสิทธิภาพ โดยได้รับเกียรติจากคุณขจรจิตสุขุมมงคล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลินดาเกณฑ์มา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา และประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ และอาจารย์ดอกเตอร์เบญจวรรณสุจริต อดีตรองอธิการบดีฝ่ายวางแผน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ และเลขานุการที่ประชุมอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สอง วัน คือในระหว่างวันที่ สิบสาม และ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรูปแบบของการบรรยายและการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการทบทวนแผนยุทธศาสตร์ โดยในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการบรรยายและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่อง แผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสู่การเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลินดาเกณฑ์มา และอาจารย์ดอกเตอร์เบญจวรรณสุจริต ส่วนในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการบรรยายในเรื่องของแนวทางในการปรับแก้แผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสู่ความเป็นเลิศในการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยคุณขจรจิตสุขุมมงคล